สวัสดีค่ะมาพบกับน้องเหมยฟองเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องเหมยก็จะไปหาพี่บัวแก้วอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไปในเวียงก่อนนะคะ เราก็ต้องไปวันเกิดนะคะ วันเกิด อันนี้น้องเหมยก็ไม่รู้นะคะ ว่าวันเกิดใครต้องตามไปดูนะคะว่าจะเป็นใครนะคะ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องเหมยก็มาถึงที่บ้านพี่บัวแก้วเลยนะคะบ้านพี่บัวแก้วแล้วนะคะนี่
อันนี้ไม่ใช่บ้าน อันนี้ไม่ใช่บ้าน
อ๋อบ้านอยู่ข้างในนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขากลับมาแวะก็ได้เนาะ ตอนนี้นี่คือเช้าๆนะคะ
ค่ะ
จะไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> ไปทำงานก่อนเดี๋ยวกลับมาค่อยมาแวะนะคะ
ค่ะหลงทางสี่ห้ารอบแล้วนะคะเนี่ยกว่าจะเจอ
อ่า <laughs> ก็ว่าทำไม เออ ตอนโทรไปนี่คือยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย แต่งหน้าจนเสร็จ แต่งตัวจนเสร็จ ไปกินข้าวจนเสร็จทำไมถึงไม่มาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็หลงทาง
หลงทางทำไมไม่โทรหาพี่อะ ลืมเอา
ไม่ลืม ถึงแล้วนะคะ น้องเหมยก็มาถึงที่ ในเวียงนะคะ มาเอาเค้กนะคะ
อันนี้น้องไม่ใช่เรา
นี่นะคะ เขายังไม่เปิดนะคะนี่
ก็ตอนที่นัดนะคะ ก็บอกไว้ว่าเอ่อประมาณเก้าหรือว่าต่อแปดโมงถึงเก้าโมงนะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแล้วทำไมเขาไม่มา เราก็นัดไว้แล้วก็บินมันก็คือวันนี้จริงๆอู้ทำไมอ่ะ
นี่นะคะ
พี่อันนี้นี่เขาคุยกี่โมงทุกวันเนาะ อ๋อ ตอนนี้นี่น่าจะมาแล้วแต่อาจจะยังไม่ถึงก็ได้
นี่
ต้องรอสักพักหนึ่งนะคะ
เราก็ต้องรอ
ได้บินบินได้มาตั้งแต่วันนั้นแล้ว แต่ว่าคือ
นี่
เราเอามาเช็คดูว่าในบินนะมีเบอร์โทรหรือเปล่า แล้วก็ ใช่วันนี้หรือเปล่านะคะ กลัวว่าจะมาผิดวันแต่ที่จริงใช่นะคะ
แต่เบอร์ไม่มีนะคะ
ไม่มีเบอร์ค่ะก็ก็คงต้องนั่งรอนะคะ นั่งรอต่อไป
ค่ะ นี่นะคะ ของฝันใหญ่มากด
ใหญู่มาก
น่ารักนะคะ นี่ สวยมากเลย
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่ร้านแล้วนะคะแต่ร้านปิดค่ะเขายังไม่มาเปิดนะคะ
นี่นะคะของฝันนะคะนี่ ใหญ่มาก
น้องอยากได้ของขวัญแบบนี้ไหม
นี่นะคะ เค้กจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องไปดูนะคะ ว่าสวยไหมนะคะ
สวยมาก
จริงเหรอคะใคร
จริงสิคะเป็นคนเลือกเองกับมือเล
ใคร <laughs> เป็นเป็นสีอะไรคะเนี่ย
ย โอ้มีตั้งเออหลายสีเลยหรือเข้าไปดูพ่อมีตั้งสามอัน
โอ้โห เขาบอกว่ามีสามอันเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห วันนี้คือข้าวหนม เยอะมากแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็พวกขนม
แล้วก็เอาไว้ในตู้ให้เราด้วย แล้วเราก็จะมาดูว่าของเราอันไหนนะคะ
เป็นสีอะไร
นี่เขาเขาใส่กล่องให้เราแล้ว อันไงเขาใส่กล่องให้เราแล้ว มีสามอัน แล้วก็มีเค้กอันใหม่ด้วยอ่ะ อ๋อ มีเค้กอันใหม่แล้วก็สวยมากเลยอะน้องดูสิ สวยงาม พี่เขาก็มาเอาเค้กให้เลยนะคะ
นี่นะคะ
วันนี้มาก่อนเจ้าของร้านนิดนึงนะคะ นี่เลย
นี่นะคะ พี่บัวแก้วเขาก็เลือกกับมือนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรบ้าง
ดูสิคะสวยงาม อันนี้คือใส่รูป แล้วอันนี้คือเป็นตุ๊กตา แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นสีฟ้า
โห
แล้วก็อันนี้นี่คือจะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ
อืมนะคะ
น้องอยากได้แบบนี้ไหม
ยังไม่แล้ว
ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
ไม่ปฏิเสธเลยตรงๆอีก
ค่ะ อันนี้เราก็มารับเค้กนะคะ
นี่นะคะ
เอาไปเซอร์ไพรส์น้องฟองทิพย์ค่ะ
อืม
อยากรู้ไหมว่าน้องฟองทิพย์เขาจะหน้าตาเป็นแบบไหน
อยากรู้เนี่ย
เฮ้ยเราเราไม่มีเทียนอ่ะ เอาเทียนไปให้ให้เขาสักเล่มหนึ่งไหม เอาเลขอะไรดีอะ
แล้วเขาเกิดวันอะไรอ่ะ วันนี้เป็นวันอะไร
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าเลขอันไหนสวยก็เอาเลขนั้นไปก็ได้ เลขเก้านี่มันน่ารักดี เอาไปสักอันหนึ่ง
ก็
เนาะเพราะว่าไม่มีเทียนจุดมันก็
วันเกิดพี่พองทิพย์นะคะ นี่เราก็จะเอาไป
เนี่ยน่ารักไหม จะซื้อไปให้น้องเขาสักอันหนึ่งอะ
นี่ น่ารักเหมาะกับพี่นะเนี่ย
แบบนี้น้องต้องซื้อให้พี่นะ
เออไล่สิไล่สิวันเกิดก่อนนะคะ อีก
ค่ะ ได้เลยค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะแล้วเกิดวันที่อะไรคะเนี่ย
เลินสี่วันที่สามค่ะ
โหเลยสิ
อีกอีกสองเดือนค่ะ อีกสองเดือนถึงแล้วค่ะ
ใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกันเลย วันเกิดพี่แล้วก็วันเกิดน้องเดินหน้าเลยทันที
ใช่ นี่นะคะ เราก็จัดใส่ถุงแล้วนะ
ตอนนี้เขาก็กำลังแพ็คให้นะคะ แพ็คกล่องให้เนาะ เพราะว่ามันใหญ่นะคะ กลัวว่าจะเอาไปลำบากเขาก็เลยแพ็คให้นะคะ ใส่ถุงแพ็คให้ แล้วก็ซื้อเอ่อนี่ด้วยนะคะ เทียนไปให้น้องเขาสักเล่มนึง ไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรนะคะ ก็เลยเอาเลขเก้าเลยทันทีนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย เอาเลยค่ะ น้องหิ้วไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
หิ้วไปแบบสวยๆเลยนะคะ
เราก็ไล่แล้วนะคะ นี่
เอาไปได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
อันอันนี้ต่างตักแล้วอันนี้ใส่เตียนตั้งข้าง
นี่หลอกทานตะวันสวยมากนะคะ
ชอบไหม
ชอบมาก
เคยมาเที่ยวไหม
ไม่เคยเลย
หลังจากที่ไปเอาเค้กมาแล้วนะคะ ก็พาน้องเขามาเที่ยวหลอกทานตะวันที่ตรงนี้เพราะมันเป็นทางผ่านนะคะ
นี่
วันนี้กำลังสวยเลยค่ะ ดูสิคะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ
สวยมากนะคะมีเยอะมาก
หลอกทานตะวัน แล้วก็มีผึ้งด้วยดูสิคะผึ้งสองตัวดิบดิบดิบอยู่ข้างล่าง <laughs> สวยมากเลยนะคะ
นี่นะคะ นี่โอ้โหสวยมากนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ นี่ สวยมากนะคะดู
สวยมาก ถ่ายรูปกันไหม เอาหัวกล้องนี้ชัด่มาก
นี
สวยอะ
<laughs> นี่ นี่นะคะ
ทำไมกล้องนี้มันชัดจังเลยอะ
<laughs>
สวยงามมาก
หลังจากเราไปเอาเค้กมานะคะ พี่บัวแก้วก็พาน้องเหมยมาเที่ยวทานตะวันนะคะ หลอกทานตะวันนะคะนี่
สวยงามมากเลยนะคะหลอกทานตะวันที่นี่ ก็มาครั้งหนึ่งแล้วถูกใจก็พาน้องๆหลายๆคนมาอีกนะคะ เพราะว่าเราผ่านทางนี้เราก็ต้องมาจอดนิดนึง เพราะว่าความสวยงามมันติดใจอะค่ะ
ใช่ <laughs> สวยมาก
<laughs> สวยงามมากๆเลยนะคะ
นี่นะคะ เราก็มาถึงบ้านพองทิพย์แล้วนะคะนี่
อ๋อค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านเขาก็ถ้าไม่ถ้าไม่มาน้องเหมยก็ไม่รู้จักนะคะ นี่มากับ
อันนี้พี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
เหรอ
มาครั้งแรกเหมือนกัน
เมื่อเมื่อกี้จะหลงทางแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ คิดว่าบ้านหลังนู้น เกือบจะเข้าไปแล้ว
<laughs> ใช่เลยใช่
บ้านเขาก็ประมาณนี้นะคะ บ้านเขาวิวสวยงามมาก
นี่
มีทุ่งนาอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ค่ะนี่ วิวสวยมากนะคะ เขาก็อยู่ข้างบนนะคะ
อันนี้คือวิวที่
เขาก็อยู่ข้างบน
เอ่อบ้านน้องทองทิพย์นะคะ
เขากำลังแต่งหน้าอยู่นะคะเขากำลังไม่แต่ง
ก็จะเป็นน้องของน้องคือคนนี้ก็คือคุณยายของน้องทองทิพย์นะคะ
เขายังไม่ได้แต่งหน้านะคะเขาก็กำลังแต่งหน้าอยู่ข้างบนบ้านนะคะ
นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ บ้านของน้องทองทิพย์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าให้น้องทองทิพย์
ไปเลย <laughs> เรา เราไปช่วยแต่งหน้าให้ เขานะคะ ทำไมมันมืด
มันจะสะท้อนออกมาไงมันก็เลยไม่มืด
เออ มันมืด
น้องออกมาแต่งข้างนอกสิเดี๋ยวแต่งให้ เขินเตี้ยวแถมก็เร็วกันแล้ว
นี่นะคะ นี่ก็เป็น
แกะเลยก็ได้เนาะ
เป็นเค้กนะคะ
เค้กของขวัญวันเกิด
ใช่ อันไหนใส่รูปอ่ะ แกะดูรูปเลยไหม <laughs> อยากรู้
อยากเห็นจะได้เอาไปเป็นแบบในวันของเรา
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาแบบนี้ดิ
ว่าแล้วไงรู้ว่าแล้วไง อันนี้โดนแล้วอ่ะ
สุขสันต์วันเกิด เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ตะกี้ไงที่มันยุบลงไปอ่ะเนาะมีผลจริงๆด้วยดูสิ
นี่
มันยุบลงไปอ่ะเออ
เออบอกแล้วไงนี่
มันยุบลงไปอ่ะมันยุบตัวลงไปมันก็เลยเป็น แบบนี้
อ๋ออย่างนี้นะคะสวยมากลูก
สวยสุดๆเลยค่ะ
นี่ นี่นะคะเราก็สวยมาก
เดี๋ยวหาให้พี่หน่อยดิเฮ้ยให้เขา
เราแกะแล้ว
มีผลแล้วอ่ะดูสิ
แล้วอันหนึ่งนะคะเหลืออีกสองอันนะคะ
เละมาแล้ว
นี่สวยมากนะคะ
ดูสิคะ มาระหว่างทางมีแผลแล้วค่ะนี่ค่ะมีแผลแล้วนะคะ <laughs> น้องคนจับต้องรับผิดชอบ
โอ้จะรับผิดชอบไงต้องกิน <laughs> อันนี้พูดเล่น
นี่นะคะ ก็ตะกี้กล่องนี้มันยุบเนาะก็เลย ดูเราสองคน
นี่วิวสวยมาก
เหมือนมาร้านอาหารกันเลยนะคะ
มาก
โอ้
อ๋อ
อืม ดูนะคะอันนี้คือคุณยายเนาะ
นี่นะคะเขาก็ทำหวดนะคะนี่
ทำหวดสารหวดเนาะ
สารหวด
แบบเอ่อเครื่องจักสานนะคะมาตรงนี้นี่คือแบบวิวสวยงามมากวิวทุ่งนานะคะแล้วนั่งอยู่ตรงนี้นี่ของของขวัญ
นี่นะคะ
ลองลองยกดูซิว่าหนักไหม
นี่นะคะเจ้าของวันเกิดนะคะเราเพิ่งไปเอาเค้กแล้วก็นี่นะคะ
หนัก มีอะไรบ้าง
เยอะค่ะบอกได้คำเดียวว่าเยอะค่ะ
มีโกโกกะกะ
<laughs> เยอะมาก
มีอะไรบ้าง
รับรองเปิดมานี่ชอบแน่นอนเลยอันนี้ตะกี้แอบเปิดไปแล้วนิดนึง
เฮ้ย อันเตียนใส่พริกเกลือมาลา ชิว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 จะเอ๋
กุ๊กกิ๊กว่ะ
นี่
อันนี้คือตะกี้แอบเปิด
สวยมาก
อันแรก
ไปแล้วนิด
นะคะ
นะคะอันนี้คืออันแรก
นึง
อืม
คือตะกี้กล่องมันยุบอะมันก็เลยแหะมีแผลไปนิดนึง
อ๋อ เดี๋ยวเปิดกล่องที่สอง
คือเอาทับกันมาไงสามอันนะอันอันนั้นมันก็เลยยุบ
ดูกล่องที่สองนะคะว่าจะสวยแค่ไหน
ของที่สองอันนี้คือยังไม่เปิดนะคะให้เจ้าของเขาเปิดเอง แต่อันแรกแอบเปิดแล้วตะกี้
พี่ไปเอาเค้กกี่โมงเนี่ย
ไปตั้งแต่เจ็ดโมงไปถึงนู่นก็แปดโมงเจ้าของเขายังไม่มาต้องไปรอเขาอีกเลย
ใช่
เจ๊ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีรูปตัวเอง
เหมือนโดนผีหลอกหรือเปล่า ก็มีรูปตัวเองไง
Oh my god Oh my
นี่นะ
อะไร
god
คะ
ค่ะแทนแทนแทนเปิดออกมาแล้ว
นี่อันที่สองนะคะ
ว้า วมีรูปตัวเองสวยมาก
ค่ะนี่เลยนะคะ
มีรูปตัวเองด้วย
<laughs>
อันที่สองนะคะสั่งมาให้ประมาณสามอัน
อันนี้คืออันที่สอง
เพราะว่าเห็นน้องเขาบอกเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องเยอะนะคะ ก็อันอันละปอนด์เองนะคะหนึ่งอันนี้หนึ่งปอนด์สั่งมาจำนวนสามอันนะคะ เพื่อที่เออน้องเขาจะได้ไปคะนี่นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ขอบคุณที่ <laughs> ซื้อให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะของขวัญก็น่ารักมากเลยนะคะ
สวยมากนะคะ
นี่เลยนะคะ อันนี้มันหันหัวหันหาง
เออ ใช่
หันมาดีๆ อันนี้พี่ๆเป็นคนเลือกรูปให้น้องเลยนะเนี่ย
หันด้านผิด
ที่ใส่รูปตัวเนี้ย
น้องเหมยก็จะชิมนะคะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ตอนนี้น้องเหมยก็จะชิม
อันนี้นะคะ อันนี้ของไอสำหรับไอเด้
นี่
นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิม
เรามีเชอรี่ด้วย
เซอร์ดี้ เฮ้ย มันครีมมันติดมาเยอะมากเลย
อ๋อมีเชอรี่ก็ได้
อร่อย
นะคะเนี่ย
เนาะอ่ะไปกระปักเพื่อความสวยงาม
มากค่ะ อือหือ
เดี๋ยวขอ
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอชิมเซอร์ดี้นะคะ
บ้าบอกเลย
ตอนนี้น้องเหมยก็จะกลับแล้วนะคะ นี่
ค่ะ เดี๋ยวกลับไปส่งพี่บัวแก้วก่อนนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวก็กลับไปส่งพี่บัวแก้วที่บ้านนะคะ
เฮ้ยก็คิดว่าก็คิดว่ามอไซค์อยู่ตรงนั้นซะอีกนะคะเนี่ย
ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมบ้านพี่บัวแก้วที่บ้านดีกว่านะคะ
ค่ะ ตอนนี้น้องเหมยก็มาส่งพี่บัวแก้วที่บ้านแล้วนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาส่งพี่บัวแก้วถึงบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ น้องเหมยก็ต้องขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเหมยด้วยนะคะ ให้พี่บัวแก้วด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ